เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Toyota เตรียมเปิดตัวกระบะรุ่นใหม่ All New Toyota Stout สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมา สื่อต่างประเทศได้เผยแพร่เอกสารสิทธิบัตรที่คาดว่าจะเป็นการจดสิทธิบัตรของรถกระบะขนาดเล็กที่มีชื่อว่า Stout โดยมีจุดประสงค์เพื่อผลิตมาแข่งขันกับรุ่นต่างๆ เช่น Ford Maverick Chevrolet Montana และ Hyundai Santa Cruz ในตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดที่สรุปออกมา แม้ว่าแนวคิดจะเป็นการใช้แพลตฟอร์ม TNGA เช่นเดียวกับ Corolla เพื่อพัฒนารถกระบะขนาดเล็กที่มีเทคโนโลยีและกลไกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเพื่อป้องกันสิทธิ์ในการใช้เครื่องหมายการค้า ซึ่งก่อนหน้านี้ทาง Toyota ได้จำหน่ายรถยนต์ที่ใช้ชื่อ Toyota Stout พัฒนาทั้งหมด 3 เจเนอเรชันตั้งแต่ปี 1954 ไปจนถึงปี 2000 ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงสำหรับการสร้างรถกระบะขนาดเล็กกับผู้คนในต่างประเทศที่นิยมใช้รถกระบะขนาดเล็กสำหรับในบ้านเราแล้วอาจจะไม่ได้ใช้รถประเภทนี้ เนื่องจากประเทศไทยนิยมรถกระบะขนาดใหญ่เป็นส่วนมาก หากเพื่อนๆชอบคลิปฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ